โอเค สวัสดีครับ โค้ชมารินนะครับ ก็มีคำถามมาจากหลังบ้าน <laughs> อันนี้ตามมาถึงในเฟซเลย ก็ส่งมาบอกว่าพอร์ตติดทำไงดีคะ ขออนุญาตปรึกษานะคะ GJ มีโอกาสเปลี่ยนเทรนขาลงหรือยังคะ เมื่อเช้าโดนลากไปอีกดูไม่ทันโดน SL เป็นเยอะเลยค่ะ แล้วก็เลยขอกราฟของนักเทรดดู ปรากฏว่ามีออเดอร์ติดอยู่เยอะมากเลยตรงนี้นะครับ มีออเดอร์ sell ติดอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วก็พยายามที่จะ TP ถ้าเผื่อมันย่อลงมาแบบจะเก็บกำไรสักนิดแต่ว่าราคามันก็ไม่ย่อลงมาให้เลย มันพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ โอเคเนาะ ก็คำแนะนำก่อนก็คือ cut ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้วางแผนการเทรดมาตั้งแต่แรกเลย เอาใหม่นะครับ อันนี้ต้องเริ่มเปลี่ยนจากวิธีคิดใหม่เลยเนาะ เพราะว่าอาจจะยังไม่แน่ใจว่าใหม่กับการลงทุนการเทรดด้วยหรือเปล่า ก็เลยอาจจะยังไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเราเป็นเทรดเดอร์รายย่อย เราเป็น retail trader นะครับ เรากำลังซื้อขายกับคนทั้งโลกรวมถึงพวกแบงก์ใหญ่ พวกธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา ธนาคารกลางยุโรป กองทุน mutual fund ต่างๆ hedge fund ทั่วโลกเลยนะครับ มีคนใหญ่คนโตมากมายเนาะ เพราะฉะนั้นเราเป็นแค่เทรดเดอร์ตัวน้อยในตลาดเท่านั้นเอง เราสู้กับตลาดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าเราจะอัดหลอดอัดอะไรไปแค่ไหน ต่อให้เรามีเงินทุนสัก 20 ล้าน 10 ล้าน ก็สู้ตลาดไม่ได้ เพราะมันคือแรงของคนทั้งโลกนะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บ เราจะเริ่มเปลี่ยนวิธีการทำของเราเป็น เราควบคุมตลาดไม่ได้ อ๋อ เราควบคุมตลาดไม่ได้นะ ให้คิดแบบนี้ เราควบคุมราคาไม่ได้หรอกตลาด the market the price will go wherever it wants to go นะครับ ตลาดเนี่ยราคามันจะไปในที่ที่มันอยากจะไปตามอารมณ์การซื้อขาย มันอยากกลับมันก็จะกลับนะครับ มันไม่ได้สนใจหรอกว่าเราตีเส้นหรือว่าเราใช้เครื่องมือหรืออะไรไว้บนกราฟไว้นะครับ มันเป็นแค่สถิติเฉยๆที่กลายเป็นเครื่องมือทฤษฎีต่างๆออกมาเนาะ ก็ในเมื่อเราควบคุมราคาไม่ได้ เราก็ต้องมาควบคุมความเสี่ยงของเราแทน โอเคไหม แต่ก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของการควบคุมความเสี่ยง เราจะต้องวางแผนการเทรดแล้วก็มีมุมมองกับตลาดให้ถูกต้องก่อน เราต้องดูก่อนว่าเหมือนกับเราจะลงทุนสักอย่างหนึ่งครับ การจะเข้าเทรดแต่ละครั้งมันคือการลงทุนนะ เราจะต้องหาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อน ดูหลายๆมุมมองหลายๆมิติก่อน โอเคไหม เอาใหม่เนาะ หาข้อมูลให้ครบถ้วนก็หมายความว่าวิเคราะห์กราฟให้ละเอียดก่อนว่าทิศทางตอนนี้ราคาเขากำลังตลาดกำลังมีการซื้อขายแบบไหนอยู่ ทิศทางเป็นทิศทางไหน แล้วก็เราน่าจะมีโอกาสซื้อขายตรงไหน มันมีโอกาสดูทรงแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นในทางที่เราจะเข้าไหมทางที่เราคิดไว้ไหมนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูที่กราฟ GJ กันเลยเนาะวันนี้ คู่ GBP JPY นะครับ โอเค ก็จากที่ติดออเดอร์มาเป็นแผงเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากให้ดูนะครับสำหรับเจ้าของคำถามเนาะ ข้อ 1 เปิดมาที่กราฟทุกครั้งนะครับ เราต้องดูก่อนว่าราคาเป็นเทรนอะไร ดูกรอบโครงสร้างของราคาก่อน แน่นอนว่าเปิดมาเนี่ย 4 ชั่วโมง แค่ 4 ชั่วโมงก็คือเป็นเทรนขาขึ้นที่ชัดเจนมากๆแล้ว ถูกไหม มีการทำ swing high swing low สูงขึ้นเรื่อยๆ ยกสูง ยกสูง แล้วก็ดีด แทบจะมองโครงสร้างไม่ได้เลย ใช้ trend line ไม่ได้เนาะ แบบนี้มันเป็นเทรนขาขึ้น แล้วมันไม่มีวี่แววของแรงขายเข้ามาเลย เห็นไหมครับ มันไม่มีวี่แววของแรงขายเข้ามาเลย เราอาจจะอยากรู้ว่า เอ้ย ราคาอาจจะไปกลับตัวได้ตรงไหนนะ เราก็ขึ้นไปตีกรอบราคาไว้ก่อน ตรง 4 ชั่วโมงเราไม่เห็นใช่ไหมครับ ซ้ายมือเนี่ยเรามองไปทางซ้ายแล้วมันไม่เห็นอะไรเลย เราจะต้องขยับขึ้นไป time frame day ก่อน โอเค time frame day เราเห็นแล้วว่ามันมีกรอบตรงนี้อยู่ เรามีจุดอ้างอิงใช่ไหม 1 2 แล้วตรงนี้เป็นบริเวณที่ 3 นะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงจุดที่ 3 ให้ฟังนะครับ อาจจะเป็นจุดที่หลายๆคนไปเข้า sell กันตรงนี้ แล้วมันก็ไม่เห็นจะลงเลย ไหน trend line ไม่เห็นจะใช้ได้เลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่า the market will go wherever it wants to go นะครับ มันจะไปตามใจของมันเรื่อยๆ มันไม่สนใจหรอกว่าเราจะตีเส้นหรือว่าใช้ indicator ที่ซื้อมาแพงแค่ไหนนะครับ เพราะว่าการซื้อขายมันคืออารมณ์ของคนทั่วโลกนะครับ อันนี้มันเป็นแค่จุดอ้างอิงเฉยๆ อาจจะมีคนเห็น trend line นี้เหมือนกันก็ได้ แต่แค่ณปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีแรงขายมากพอเท่านั้นเอง รู้ได้ไงอ่ะ ก็ดูจากแท่งเทียนไงนะครับ แท่งเทียนเล่าเรื่องทุกอย่างไว้ให้เราหมดแล้ว เราไม่ต้องไปหาข่าว ไม่ต้องไปดูพวกตะกร้าคู่เงินอะไรต่างๆเลยนะครับ เราดูสิว่าวิธีการอ่านข้อมูลนะครับ เนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมครับ มีแต่แท่งเขียวแท่งเขียวขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แล้วอันนี้เป็น time frame ระดับ daily ด้วยก็คือแท่งละวันใช่ไหม แสดงว่าหลายวันหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีแต่แรงซื้อขึ้นมาทั้งนั้นเลย แสดงว่าไม่มีใครเขาขายกันเลยนะเนี่ย มีแท่งแดงออกมานิดนึงก็คืออาจจะขายแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็สุดท้ายแรงซื้อก็กลับมา take over มาควบคุมตลาดอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเหตุผลและที่เราไม่น่าเข้า sell ที่จุดที่ 3 ตรงนี้แน่ๆ เพราะว่าแรงขายยังไม่ปรากฏตัวยังไม่แสดงยังไม่โผล่ออกมาจากพุ่มไม้เลยนะครับ เราก็จะโอเค มันยังไม่น่าขายเท่าไหร่นะครับ ให้เรามองแบบนี้เนาะ ลองฝึกหากรอบราคา แล้วก็ดูพฤติกรรมราคาที่เกิดขึ้นตรงบริเวณกรอบราคาก่อนว่าถ้าจะเล่นกลับตัวนะ เราก็จะต้องรอแรงซื้อขายอีกฝั่งหนึ่งเขาเริ่มแสดงตัวตนก่อน อย่างเช่น เริ่มมีการทำแท่งเทียนสีแดงแบบใหญ่ๆลงมา เริ่มมีการกลับตัวเล็กน้อย แล้วก็เริ่มมีการพยายามขึ้นไปอีกทีหนึ่งคือเป็นอาการที่บ่งบอกนะครับ เป็นอาการต่างๆที่บ่งบอกว่าแรงซื้อเนี่ยเริ่มแรงขายเนี่ยเริ่มพยายามเข้ามาสู้กับแรงซื้อ และเริ่มพยายามกดราคา แรงซื้อเริ่ม struggle และเริ่มไม่มีแรงไปต่อ เริ่มรู้สึกว่ามันแบบมันขึ้นลำบากและมันไม่ได้ขึ้นแบบไหลๆๆขึ้นไปนะครับ นั่นแหละ เราถึงจะค่อยๆ รอดูพฤติกรรมมันฟอร์มตัวนะ time frame เล็กก็จะเกิดขึ้นไว time frame ใหญ่ก็จะค่อยๆเกิด แล้วแต่เราถนัดเอาที่สะดวกนะครับ มันทำเหมือนกันทุก time frame แหละ ทีนี้ ที่ติดออเดอร์อยู่นะครับ cut <laughs> ก็ต้อง cut แล้วเริ่มใหม่เนาะ เพราะว่าเรายังไม่ได้วางแผนรองรับความเสี่ยงไปนะครับถ้าสมมุติว่าอีกเคสหนึ่งคือเข้า sell ตรง trend line เลย เพราะว่ามันมีบางครั้งที่ราคามันแตะปุ๊บแล้วมันเด้งกลับเลยถูกไหม ก็อาจจะอยากได้โอกาสแบบนั้น ซึ่งนานๆอาจจะเกิดที แต่อาจจะยอมรับวิธีการเทรดที่ ไม่เอาถูกทางบ่อยๆอ่ะ แต่ขอแบบ เข้าแล้วบวกเลย แล้วก็เอา risk reward ใหญ่ๆ แบบมีโอกาสกลับทางไปเลย ซึ่งนานๆจะเกิดที มันก็จะ ได้แบบ ก็จะได้ใช้ระบบเทรดที่ ติดลบบ่อย โดน cut loss บ่อยๆ มากๆเลย มากกว่า 50 60 70% แต่อีก 30-40% ที่ถูกทางอาจจะเป็นกำไรก้อนใหญ่มากๆก็ได้ ซึ่งในระยะยาวก็จะได้กำไรเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วง แต่เลือกที่ตัวเองสะดวกนะ ทีนี้ ต้องวางแผนการเทรดนั่นแหละนะครับ ก็อยากแนะนำเลยว่าต้องวางแผนการเทรดดูเริ่มจากการวิเคราะห์ก่อนเนาะ แล้วก็ ไม่ควรปล่อยให้ลากนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าราคามันจะไปถึงไหน มันไม่ได้สนใจกรอบนี้แล้ว แสดงว่าบริเวณอ้างอิงเนี้ย ตลาดไม่ได้ให้ความสำคัญกับบริเวณนี้แล้ว มันอาจจะไปต่อถึงไหนของมันก็ได้ จนกว่ามันจะเริ่มแสดงพฤติกรรมกลับตัวอีกสักทีหนึ่งนะครับเราอาจจะลองขึ้นไปดู time frame weekly อีกทีหนึ่งweekly ก็ยัง มองไม่ค่อยเห็นอะไรสักเท่าไหร่เลยเนาะ เพราะว่า swing high อ่ะ อยู่ตรงนี้แหละ swing high ล่าสุด ใช่ไหม เพราะฉะนั้น โอ้โห ดู time frame week สิ แท่งที่ผ่านๆมาเป็นสีเขียวหมดทุกแท่งเลย แสดงว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย confirm แล้วว่าแรงซื้อเนี่ยชัดเจนมาก สัปดาห์ที่แล้วก็คือแท่งเมื่อกี้เนี่ย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ซื้อแบบเต็ม steam มากเลย แน่นอนว่าอาทิตย์เนี้ยแรงซื้อมันคงยังต้องซื้อต่อแน่นอน ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่เราจะมอง sell ได้เลย โอเคไหม มันไม่มีพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงแรงขายเกิดขึ้นเลยนะครับ เราลองฝึกวางแผนการเทรด ใหม่ก่อนนะครับ อันนี้ฝากไว้สำหรับเจ้าของคำถามด้วย ไม่เป็นไร cut แล้วก็อย่างน้อยเรายังเหลือเงินทุนไว้สู้ต่อนะครับ แต่ครั้งต่อไปที่เราสู้เราได้บทเรียนมาแล้วว่าเราไม่ควรทำอย่างนั้นแล้วนะ เพราะว่าเราสู้กับรายใหญ่เขาไม่ไหวหรอก ถ้าเราโอเคมันไปถึงมันหลุดกรอบนี้แล้วแสดงว่า swing high อ่ะ ไม่ได้น่าจะอยู่ในกรอบนี้แล้ว ราคาอาจจะทำพฤติกรรมอย่างอื่นแทน เราก็โอเค ครั้งนี้รีบ cut ก่อนจะได้เจ็บตัวน้อยๆนะครับ เราต้องรีบเรา cut ให้เจ็บตัวน้อยๆก่อนดีกว่านะครับ ดีกว่าปล่อยลาก เพราะว่ามันอาจจะวิ่งกลับมาก็ได้ เราก็จะคิดว่ามันฟลุก มันอาจจะแบบอุ๊ยลากไปอีกจุดนึงแล้ววิ่งกลับมาโอ้บวกแล้วปิดได้สบายใจนะครับ แต่มันจะสร้างนิสัยไม่ดีให้กับเรา มันจะเสียวินัยการลงทุนมากเลย ซึ่งครั้งต่อไปเราก็จะทำอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันมีครั้งหนึ่งที่ราคาวิ่งไปเลยไม่กลับมาเลยล่ะ ครั้งนั้นแหละครับ ที่เราจะเสียทุกอย่างคืนตลาดหมดเลยทั้งกำไรและทุนนะครับ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วและมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆอยู่อีกเรื่อยๆนะครับจำ U Switch ได้ไหมU Switch เมื่อนานมาแล้ว จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ มันเคยเกิดขึ้นแล้วแสดงว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้อีก ราคาเป็นเทรนขาขึ้น ขึ้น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 มาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีเลย สุดท้ายลงแบบนี้ทีเดียวหมด เห็นไหมครับ บางคนที่เข้า buy ไง ไปเข้า buy buy ไปเรื่อยๆ buy เสร็จปุ๊บ ไม่ cut ไงครับ ติดตรงนี้เลย ไป buy ตรงยอด หรือว่าอาจจะเป็นเคสที่แบบคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว และมันจะเกิดขึ้นอีก แต่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น cut แล้ววางแผนใหม่ แล้วควบคุมความเสี่ยงนะครับ อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นเลย เพราะว่ามันอาจจะฟลุกไปอีก 10 ครั้งก็ได้ ฟลุกไปอีกปีนึงเลย หุ้ยราคาแบบติดลบแบบเกือบสุดเลย แล้วสุดท้ายวิ่งกลับมาบวกได้ โอ้ยโล่งนะครับ เป็นแบบนี้ไปได้ปีนึงได้กำไรไปเต็มเลย สุดท้ายต้องไปเสียทั้งหมด แบบนั้นน่ะ ผมว่ามันไม่คุ้มเนาะ ที่จะต้องแบบคืนกำไรทั้งปีเลย เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา แล้วก็รู้สึกแบบแย่ต่อสุขภาพจิตด้วย เสียสุขภาพอีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นวางแผนการเทรดใหม่ อันนี้ห่วงเรื่องสุขภาพด้วยจริงๆ เพราะว่าการที่เราเทรดแล้วมันเสีย หรือว่า โดนลากแล้วแบบโอ้ต้องมาลุ้นต้องมาอะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยใช่ไหม อย่างที่เจ้าของคำถามเองก็บอกว่ามันเหนื่อยค่ะ ใช่ มันเหนื่อย เพราะฉะนั้นเราวางแผนให้เราคัดน้อยๆดีกว่า แน่นอนว่าใหม่ๆเราอาจจะยังไม่ได้เทรดถูกทางบ่อยๆนะครับ บางคนอาจจะเพิ่งจะเริ่มมาเข้าใจ price action จริงๆ ก็ตอนนี้แหละว่าโอ้มันมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่ง นั่นแหละ นะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้กับมันไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งไปมองถึงเรื่องของผลกำไรหรือว่าตัวเงินที่จะได้ให้โฟกัสกับวิธีการ process วิธีการวิเคราะห์ วิธีการเทรด skill ทักษะการเทรดของเราก่อนนะ พูดให้ทุกคำเลยเผื่อจะเข้าใจสักคำหนึ่ง <laughs> นะครับ ก็เริ่มจากฝึกวางแผนการเทรดก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ควบคุมความเสี่ยงด้วยใช้ lot size ที่ ใหม่ๆเนี่ยใช้ lot size ที่น้อยที่สุดไปเลยนะครับ แล้วก็เพื่อทำการทดลองกับตลาดก่อนว่าเราโอเคกับระบบเทรดนี้ไหม พฤติกรรมที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นอะไรบ้าง ถ้าเรา stop loss เอ๊ะ ทำไมเราถึง stop loss แสดงว่าจุดเข้าเราอ่ะยังได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรือว่า เราจะถ้ามันวิ่งไปถูกทางเนี่ย แล้วมันวิ่งกลับมาอีก เราก็จะได้เริ่มสังเกต แล้วมันจะเริ่มพัฒนาการเทรดของตัวเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าช่วงแรกๆ คือช่วงของการเรียนรู้ ไม่ต้องมองเรื่องเงินเรื่องกำไรเลยไม่มีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่โลกของความเป็นจริง ไม่ได้เทรดแล้วจะได้เงินทันทีนะครับ มันต้องมีประสบการณ์มีอะไรมาเนาะก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งเจ้าของคำถามเอง แล้วก็เทรดเดอร์ที่กำลังประสบปัญหาเรื่องของการพอร์ตติด แล้วก็โดนลากอะไรแบบนี้อยู่นะครับ ลองวางแผนการเทรดใหม่เปลี่ยนวิธีคิดก่อนนะครับ แล้วมันจะดีขึ้นแน่นอน ถ้ายังติดตรงไหนหรืออะไรอยู่วางแผนการเทรดไม่คล่องหรือว่ายังสงสัยก็ถามโค้ชได้เลยนะครับ ถามเลยมีคำถามต้องถามอย่าเก็บไว้นะครับ